รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นายทาวินและครอบครัว เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว
นี่ผมกำลังตามล่าคนที่ตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
หลินไม่สนใจหรอกนะ ว่าคุณจะเคยชื่ออะไรหรือว่าเคยทำอะไรมาก่อน
เนี่ยเหรอวะลูกไอ้ยุทธอ่ะมันยิงน้องกูข้างหลังกูพากูเลยชิบหายพ่อมึงอ่ะไม่จริง นี่หน่อย
กูถามว่ามึงเป็นสายใคร
พี่รู้จักตี๋ใหญ่ใช่ไหม
พี่ตีเขาเป็นคนดีแต่เขาถูกบังคับให้ทำเลย
กูไม่เชื่อ
มิวติดอะไร หลายอย่างครับ ผมเห็นว่าอันตรายมาก เลยหาของให้แกเองครับ
ในความเป็นจริงชีวิตคนทุกคน มีดีมีเลวปะปนกัน อย่าไปมองชีวิตของใครเพียงด้านเดียว อย่าปักใจรีบไปตัดสินใครเพียงฝ่ายเดียวไม่มีใครดีไปหมดทุกอย่างไม่มีใครเลวไปหมดทุกอย่างอย่าเพิ่งเชื่อใจอย่าเพิ่งมั่นใจ คนดีก็เคยทำผิดเหมือนกันคนเลวต้องมีที่ดีสักวันอย่าเพิ่งแน่ใจ อย่าเพิ่งปักใจ
หลังคาแม่งรั่วไอ้ช่างคงมั่วกูว่าต้องตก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 นะ
ครับผมเชิญครับ
ดีครับ เดี๋ยวครับพี่ตัวสัญญาณไม่มีครับพี่เดี๋ยวแป๊บ ได้แล้วครับพี่ว่าไงนะครับพี่
พี่ แป๊บนึงครับพี่พอดีเพื่อนผมคุยกับลูกพี่อยู่อ่ะ แกไม่ชอบไปหรอกแกต้องคุยเลยครับ
อ๋อ
แป๊บนึงนะครับ
ครับพี่ได้ครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วให้รอพี่ ได้ครับพี่ สวัสดีครับครับสวัสดีครับ เรียบร้อย ขอโทษครับพี่ เฮ้ยเดี๋ยว
กูบอกให้รอแป๊บไง Here we go Here we go Here we go
ผลงานดีๆแบบนี้ต้องจัดให้สักเพลงหนึ่งเอาเป็น พวกกับเศษมนุษย์คุทราช มันเย็น
Here we go Here we go Here we go
ยา
พี่ลินพี่ลิน
ผมว่าเวลาพี่อยู่กับลินเนี่ย ดูโอเคนะพี่
โอเคยังไง
ก็ ดูไม่เหมือนเมื่อก่อนนะพี่
เห็นพี่ตียิ้มด้วย
ผมว่าเขาเหมาะกับพี่ดีนะพี่ พี่ลืมเรื่องเก่าไปเถอะแล้วเริ่มต้นใหม่
คนอย่างพี่เนี่ยนะ จะเริ่มต้นใหม่
พี่ทำกับข้าวอร่อยเนี่ยพี่ เปิดร้านขายข้าวนะแล้วผมเป็นลูกมือเอง ผมซีเรียสแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่พี่ตีทำกับข้าวอร่อยเหมือนแม่เลยกินทีไรหมดทุกทีเลย หิว
หิวอ่ะ
หิว ไปหาอะไรกินกัน ไป ชวนพี่หลิน หิวอ่ะ ฮะหิว
มิว มิว ใจเย็นๆก่อนมิว มิวใจเย็นๆก่อนมิวมิว มิว มิว มิวใจเย็นๆ มิวใจเย็นๆใจเย็นๆ
ฟังเรื่องอะไรอยู่ครับ
อะไรนะคะ
ผมถามว่าฟังเรื่องอะไรอยู่ครับ
อ๋อ หลินฟังหนังสือเก่าเรื่อยเปื่อยนะคะพอแก้เหงาได้
ใครอ่านแล้วครับ แล้วคุณต้องรอนานไหม กว่าจะได้ฟังเล่มใหม่
ก็ตอบไม่ได้นะคะว่าต้องรอนานไหม ถ้าเกิดว่ามีคนใจดีอ่านเยอะก็ได้ฟังเยอะหน่อย แต่ถ้าไม่มีก็นานหลายเดือนเหมือนกันค่ะ
แล้วคุณชอบฟังแนวไหนครับ
หลินฟังได้ทุกแนวเลยค่ะ คุณรู้ไหม ว่าหนังสือบางเล่มเนี่ย สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้เหมือนกันนะ ฟังไหม
เพราะปาฏิหาริย์ เกิดขึ้นในโลกได้จริง คุณสิ่งที่สวยงาม
มีโอกาสดีขึ้นไหม
หนักหน่อยครับ ยากำลังขับออกจากตัว
เอาฝากด้วยนะ
ครับ
แล้วไซเรนอยากทำอะไรไหม จะเอาหนังสือมาเตรียมตัวกลับไปเรียนใหม่ไหม
ผมคงไม่กลับไปเรียนแล้วล่ะครับ
อยากทำอะไร
ผมจะตามหาไอ้ตี๋ใหญ่ให้เจอ แล้วก็ฆ่ามันซะ
ตี๋ใหญ่เคยเป็นสายให้อา ตอนอยู่ปราบปรามยาเสพติด
มัน
ครั้งสุดท้ายที่อาเจอมันเนี่ย อากำลังบุกจับยาเสพติดรายใหญ่เลย มันเป็นสายอา แต่มันหักหลังทุกคน เอาของกลางหนีไปแล้วก็ฆ่าทุกคนในเหตุการณ์ทิ้ง รองบัญชาก็อยู่ด้วยนะ หลังจากนั้นก็บอกว่าบ้านไฟไหม้ ตายหมด ก็ประวัติเลยเขียนว่าตาย รองบัญชาไปเยี่ยมเราไม่ใช่เหรอ
เขามาถามผมว่า ผมรู้อะไรเกี่ยวกับคดีปล้นรถขนเงินของคุณอาหรือเปล่า แล้วก็ถามผมเกี่ยวกับเรื่องของพ่อ ว่าพ่อเคยทำงานอะไรให้คุณอาบ้าง เพื่อแลกกับการช่วยผมตามหาตี๋ใหญ่
แล้วเราตอบว่าไง
ก็ตอบไปตามความจริงนะครับ ว่าคุณอาให้โอกาสพ่อผมได้หารายได้เสริม เพื่อช่วยดูแลครอบครัว โดยการให้คุณพ่อของผมได้เข้าไปทำงานบริษัทของคุณอา
แล้วเขารู้อะไรเกี่ยวกับตี๋ใหญ่บ้างไหม
ก็รู้แค่ว่าตี๋ใหญ่ตายไปแล้วครับ
ผมเชื่อว่าเอกสารทั้งหมดที่เราได้มาต้องมีข้อมูลที่นำไปเจอหลักฐานสำคัญอย่างแน่นอน ต่อให้มีเยอะกว่านี้อีกสัก3 เท่า ผมก็จะไม่ลาม พวกคุณด้วยนะครับ
คนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
Mono 29 Motion Non-Stop Channel.